ความเชื่อ ความลี้ลับ ความศรัทธา แห่งคุณของพระรัตนตรัย วันนี้ขอนำเสนอ คาถาปลุกเสกเครื่องรางของขลัง อาราธนาพระเครื่องเสกข้าวกินคงกระพันชาตรี ภาวนาแล้วทำให้เกิดแคล้วคลาด คาถา อาราธนาพระเครื่องขึ้นคอ คาถาบทนี้ใช้เสกพระเครื่อง ก็ทำได้ หรือภาวนาออกไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีนักแหล คาถามีดังต่อไปนี้ จดจำกันให้ดี ก่อนท่องคาถา ให้ว่านะโมเสียก่อนสามจบ แล้วจึงสวดพระคาถาไปดังนี้ว่า พุทธัง อาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทธังมหาอำนาจ ธัมมังมหาอำนาจ สังฆังมหาอำนาจ พุทธังเมตตา ธัมมังเมตตา สังฆังเมตตา พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ทางกำแพงแก้ว ธัมมังกำแพงทอง สังฆังกำแพงเหล็กบังตัวข้าพเจ้า ปิดทวารบานประตูณมัดอัดอุด อุดอัด ปัดปิด อุดทัง อัดโท อุดด้วย นะโม พุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกสะนะจังงังอะคัจฉติ นะญาณะยะธัมนะพระอรหังจะพุทโธ นะโกหกะ สิลิติเต จิเจรุนิ พุทธสังมิ อิกวิตินะชาริติ อิสวาสุอสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะมะอะอุ อุด เมื่อเราท่องคาถาจบ เราก็เอาเครื่องรางหรือว่าเครื่อง สวมเข้าไปที่คอของเรา ก็จะทำให้เกิดแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง หรือเวลาจะกินข้าว ก็ให้เสกข้าวกิน จะทำให้อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือจะไปไหนมาไหนก็ให้ภาวนาไปก่อน ก่อนที่จะออกจากบ้าน ก็จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากหอกดาบปืนผาหน้าไม้อย่างอัศจรรย์ หรือ เข้าทนงสงครามก็ภาวนาเอาไว้ เรียกเป็นคาถาปลุกเนื้อปลุกตัว หรือจะปลุกเครื่องรางของขลังต่างๆก็ได้ ได้ดังใจนึก คาถาบทนี้เป็นคาถาโบราณรุ่นเก่า เพราะฉะนั้นแล้วจดจำ
To liberation,
ให้ขึ้นใจแล้วจงทำเถิด
guiding us through the darkness
ก่อนทำอย่าลืมยกคู
like a path of light.
ขัน